วันนี้นะครับผมจะพาคุณดูไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ที่นี่มีพระอุโบสถนะครับที่ถูกสร้างขึ้นท่ามกลางธรรมชาติ และมีความสวยงามมากๆ ภายในพระอุโบสถเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้ด้านนอกเลยครับ นอกจากนี้นะครับในสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีสะพานข้ามน้ำตกนะครับที่มีชื่อว่าสะพานโอคะสงสารด้วย ซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับก็เป็นสะพานแขวนที่ถูกแขวนข้ามน้ำตก แล้วก็โยกเยกไปมาเพิ่มความเสียวให้เราได้ครับ นอกจากนี้เองเนี่ยภายในวัดก็ยังมีต้นสมพงษ์ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ และรากของเขาเนี่ยเป็นช่องที่เราสามารถเดินผ่านได้ด้วย เรียกว่ามาที่วัดนี้ก็ได้เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ในวัดนี้เองก็ยังมีต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งต้นนี้เองเนี่ยมีความสำคัญตรงที่คนในสมัยก่อนเนี่ยจะเอาผลของพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยไปปลุกเสกทำเป็นของขลังเพื่อทำให้เราเนี่ยอยู่ยงคงกระพันด้วย ในบริเวณใกล้ๆกัน ก็ยังมีน้ำตกอ่างเบงด้วย ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับเป็นน้ำตกไซส์ไม่ใหญ่มาก แต่ชั้นน้ำตกขอบอกเลยว่าสวยจริงๆ และที่สำคัญเลยไม่ค่อยมีใครไปเที่ยวด้วย เรียกว่าน้ำตกเนี่ยเป็นน้ำตกส่วนตัวเราได้เลยล่ะครับ วันนี้ทนายเที่ยวทั่วจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วัดเขาบรรจบ และน้ำตกอ่างเบง จันทบุรี